กรณีการเสียชีวิตของนักศึกษามาเลเซียที่ถูกคนร้ายสังหาร พิธีฌาปนกิจศพจัดขึ้นที่เกาสงในเช้าวันที่ สาม พฤศจิกายน แม่ผู้เสียชีวิตถืออาหารจานโปรดของลูกสาวไว้ในมือ หลังพิธีจะนำอัฐิกลับประเทศในวันที่ สี่ มีเพื่อนร่วมชั้น สิบ คนร่วมอาลัย สภาเมืองไถหนานยืนไว้อาลัยหนึ่งนาทีก่อนการประชุม อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ดังกล่าวยังไม่จบหลังมีคนโพสต์ข้อความข่มขู่ โดยบอกว่าจะแอบซุ่มอยู่ใกล้สถานศึกษาเพื่อก่ออาชญากรรม ซึ่งทำให้หลายคนหวาดกลัว
上礼拜才刚发生学生被被杀，对啊，所以然后现在又出现这篇文章，所以一定会怕。
我们已经立即做了呃相关通报教育部，呃也已经报警。
มหาวิทยาลัยชี้ว่าได้แจ้งความกับตำรวจแล้วและย้ำว่าจะไม่ให้เกิดความรุนแรงขึ้นอีก
各位大人，过马路不要不要看手机，谢谢。
หลายคนเคยชินกับการเดินไปเล่นมือถือไป เทศบาลนิวไทเปจึงได้ริเริ่มโครงการสัญญาณข้ามถนนกระจายเสียง เพื่อเตือนให้ผู้คนข้ามถนนอย่างปลอดภัย โดยนำร่องที่ทางออกของสถานีฝูจง เมื่อไฟทางข้ามสว่างขึ้นจะมีเสียงเตือนว่าอย่าก้มมองโทรศัพท์สำนักงานขนส่งเทศบาลนิวไทเประบุว่าการดำเนินการนี้สอดคล้องกับการส่งเสริมความปลอดภัยทางข้ามของกระทรวงคมนาคม อุปกรณ์กระจายเสียงที่เพิ่มเข้ามาใหม่ทดลองใช้งานที่ทางข้ามถนนฝูจงและถนนเซี่ยนหมินก่อน มีการกระจายเสียงเพียงครั้งเดียว สาม เวอร์ชัน เมื่อไฟเขียวทางข้ามสว่างขึ้น เดือนกันยายนนิวไทเปมีการจับผู้ฝ่าฝืนกฎจราจรทางแยกมากกว่า สองหมื่น ครั้ง เพิ่มขึ้นมากกว่า ห้าพัน ครั้งจากเดือนสิงหาคมส่งผลให้อุบัติเหตุจราจรบริเวณทางแยกลดลง เก้าสิบเอ็ด ครั้ง โดยหวังใช้สัญญาณข้ามถนนกระจายเสียงเพื่อป้องกัน เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ชายวัย ยี่สิบหก ปีในไถจงเมาแล้วขับพุ่งชนรถยนต์ทำให้มีผู้เสียชีวิต จากสถิติของกรมตำรวจพบว่าช่วงระหว่างการแพร่ระบาดตั้งแต่ต้นปีถึงเดือนกันยายน ไต้หวันมีจำนวนการตรวจจับดื่มแล้วขับทั้งสิ้น หกหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ครั้ง ซึ่งลดลงทุกปี แต่จำนวนผู้เสียชีวิตจากการดื่มแล้วขับ หนึ่งร้อยสิบสอง คน สูงกว่าเดือนกันยายนปีที่แล้ว
如果说我们的执法的强度比较高，民众的知晓度也高，那么违规的情形就会减少。
จำนวนด่านตรวจดื่มแล้วขับลดลงเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ในปีนี้มีผู้ถูกตรวจน้อยลงเกือบ แปดพัน ราย ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าข้อมูลการเสียชีวิตจากการดื่มแล้วขับไม่ได้ให้ภาพรวมของอุบัติเหตุจากการดื่มแล้วขับในประเทศ กระทรวงคมนาคมมีการประชาสัมพันธ์ถึงความร้ายแรงของการดื่มแล้วขับไม่เพียงพอ
这个相关的部门啊，并没有把这个修法的内容啊，呃，很积极的啊，对全民做宣导啊。那你不能修法完了之后，你把它收在抽屉里，那是没有用的。
สมาคมป้องกันการดื่มแล้วขับแนะนำว่ารัฐบาลควรประชาสัมพันธ์ถึงกลุ่มเสี่ยงในการดื่มแล้วขับหรือผู้ที่มีประวัติเพื่อป้องกันการสูญเสีย
你好，做个临检哦。
ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ปีหน้าเป็นช่วงเสี่ยงสูงสุดของอุบัติเหตุดื่มแล้วขับ กรมตำรวจย้ำจะตรวจตาอย่างเข้มงวด คืนวันที่ สอง พฤศจิกายน เกิดเหตุกลุ่มคนร้ายอาวุธครบมือกราดยิง หก จุดทั่วกรุงเวียนนาเมืองหลวงของออสเตรียในเวลาไล่เลี่ยกัน เบื้องต้นมีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สอง คน บาดเจ็บอย่างน้อย สิบห้า คน ตำรวจจับกุมผู้ต้องสงสัยได้หลายคน แต่ยังมีมือปืนอีกจำนวนหนึ่งหลบหนีไป เจ้าหน้าที่รัฐระบุว่าเป็นการโจมตีของผู้ก่อการร้าย โดยให้ประชาชนหลีกเลี่ยงไปใจกลางเมือง อย่าเพิ่งใช้ระบบขนส่งมวลชน
Das ist der schwerste Tag für Österreich seit vielen Jahren. Wir haben es mit einem Terroranschlag zu tun, dessen Heftigkeit wir Gott sei Dank schon sehr lange nicht mehr in Österreich erleben mussten.
มือปืนเริ่มก่อเหตุที่บริเวณหน้าสุเหร่ายิวศูนย์กลางของเมือง พยานเห็นเหตุการณ์ระบุว่ามือปืนกราดยิงหลายร้อยนัด นายกรัฐมนตรีออสเตรียกล่าวว่าการกระทำนี้เป็นการโจมตีของผู้ก่อการร้ายอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ยังไม่สามารถระบุเป้าหมายการโจมตีได้ ซึ่งอาจพุ่งเป้าไปที่กลุ่มชาวยิวในเวียนนา
They were shooting at least a hundred rounds just in front of our building.
เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน มีกลุ่มมือปืนบุกโจมตีมหาวิทยาลัยคาบูในเมืองหลวงของอัฟกานิสถาน โดยผู้ก่อการร้ายสังหาร ยี่สิบสอง ศพและบาดเจ็บ ยี่สิบสอง คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักศึกษา ขณะที่กลุ่มรัฐอิสลามออกมาอ้างความรับผิดชอบ